นี่ ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนคะ
응?
เฮ้ยกำลังจะไปที่ไหน
뭐가?
Where we are going now?
지금 soraksan.
วันนี้เรากำลังจะไปซอรัคซานนะคะ ไปดู
soraksan을 가고 있
ท่านพุ่งวันนี้ ก็คือจอดรถเอาไว้ห่างประมาณแบบกิโลครึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปตรงทางเข้านะคะ เยอะมาก ค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์แต่ว่าคนก็มากันเรื่อยๆ ก็คือทุกคนมาดูทันพุงเหมือนเรานั่นแหละเนาะ right หึ
뭐가?
บอก
이렇게?
เช่นว้าว
와, 차 되게 많다.
โอ้ อันนี้ก็คือเดินมาได้ครึ่งทางแล้ว ยังไม่ถึงดีนี่รถมันก็ยังติดยาวไปจนถึงทางเข้าซอรัคซานเลยอ่ะ Oh my gosh วันนี้วันจันทร์จริงๆ หรือ เขาไม่ทำงานกันหรืออย่างไร นี่คือขนาดยังไปไม่ถึง ข้างทางก็เริ่มเห็นใบไม้เปลี่ยนสีเยอะแยะ นี่คือ คนที่เขามาดูท่านผู้ที่ซอรัคซาน มันเป็นล้านแล้ว My gosh คนเยอะมากวันนี้ และนี่เราก็ได้เข้ามาในซอรัคซานแล้ว ทุกคน
아, 씨발, 계속 통화 중이야.
เยอะมากดูสิ ว้าวเหมือนอยู่อวตารเนาะเลิศข้างหน้าก็ดีอืมเราก็มาถึง
핸들바리 잘 움직이잖아.
อืม
이렇게, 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 이렇게 하면,
อ๋อ
이렇게.
ทางที่แสนยากลำบากของเราอีกแล้ว ว้าว 예쁘네. 근데 이거는 뭔가 단풍 아니야? 이게 어, move already, move. 됐어.
흔들리지? 보여?
어. <laughs>
조금, 조금 움직이지. 한 삼 센티미터밖에 안 움직여.
아, 괜찮아. กำลังเดินขึ้นไปอุซาภาวีอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร อยู่ดีก็ร้อน เหนื่อย ที่เราจะขึ้นไปคือยอดเขาบนนู้น รอบที่แล้วก็จะขึ้นมาแต่ว่าฝนตก ก็เลยมาไม่ถึง แต่รอบนี้ก็คือต้องขึ้นไปถึงให้ได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าบนยอดจะเห็นอะไรบ้าง จะเป็นเหมือนที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่าค่ะ สองร้อยเมตรเหลืออีกแปดร้อยเมตร ขึ้นไปเรื่อยๆโอ้โหโอ้ดูขึ้นสิเกือบสองชั่วโมงแล้วทุกคน สิ่งที่เราขึ้นมาเพื่อที่จะดูวิวพวกนี้ สองชั่วโมง มาถึงแล้ว โอ้สองชั่วโมง แห่งความพยายาม โอ้เว้ย
여기 울산 바위 좋네.
อ่า됐습니다.
가봐 저기.
와, 참 예쁜지?
음.
Fuck around, I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you. Oh.
หลังจากเดินมากุดทีนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วใกล้จะมืดแล้วด้วยก็ต้องรีบลงไปข้างล่าง เดี๋ยวมืดเราจะเดินลำบากกว่านี้นะคะ ทางลงก็ ตอนลงก็คือเร็วกว่าแหละ แต่ว่า <laughs> มันก็จะลำบากตรงที่มันลื่น ต้องระวังดีๆ ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ติดตามดูคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อันยอง อันยองให้ปะอันยอง <laughs> ทุกคน ตอนนี้ก็คือมืดแล้ว <laughs> นี่ฉันหลงป่าหรือเปล่า อ๋อไม่นะคะ ก็คือทางมันไม่ได้อันตรายหรอก แค่มืดเฉยๆ ไม่มีไฟแค่นั้นแหละ ก็ส่องไฟฉายเดินกันไป